ในวิถีของการทำงานนั้น คนเก่งในงานอย่างเดียวไม่ได้เป็นข้อยืนยันว่าคุณจะเป็นลูกรักเสมอไป ในที่ทำงานมีคนมากมาย อย่าคิดว่าเดี๋ยวหัวหน้าก็เห็นผลงานเอง ดังนั้นรักษาความสามารถเอาไว้ แล้วเพิ่มเติมแสงสปอตไลท์ให้ฉายมาที่ตัวเองด้วย ถึงจะเรียกว่าเหมาะสมดีพร้อม การทำนายนี้ใช้ศาสตร์ไพ่ทาโรต์และเป็นการทำนายโดยรวมไม่ได้จำเพาะเจาะจง หากต้องการความแม่นยำมากขึ้น แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวนะครับ สำหรับเพื่อนๆชาวราศีกุมภ์ สัปดาห์นี้ภาพรวมของงานและการเงินคือ แบกมามากพอแล้ว ถึงเวลาผ่อนคลายใจ และเลือกทำด้วยความรู้สึกที่ดีขึ้น ไพ่ทั้ง3ใบสะท้อนว่า คุณเป็นคนที่ทุ่มเท แบกรับหน้าที่ และรับผิดชอบเกินกว่าที่ใครหลายคนเห็น แต่ข่าวดีคือ พลังงานกำลังเปลี่ยนจากความเหนื่อยล้า ไปสู่ความอ่อนโยนและการเยียวยาทั้งงานและใจ ไพ่ใบแรก 10 ไม้เท้า เปิดต้นสัปดาห์ด้วยพลังของภาระ ความเหนื่อย และความรับผิดชอบที่หนักอึ้ง คุณอาจรู้สึกว่าทำงานเยอะ แบกหลายบทบาท หรือเป็นคนที่คนอื่นฝากความหวังไว้มาก ไพ่ใบนี้เตือนว่าความเก่งของคุณอาจทำให้คุณถูกคาดหวังสูงโดยไม่รู้ตัว ด้านการเงิน 10 ไม้เท้าสะท้อนรายจ่ายหลายทาง ภาระที่ต้องดูแล หรือค่าใช้จ่ายที่มาพร้อมความรับผิดชอบทำให้คุณรู้สึกตึงมือและเหนื่อยใจในช่วงต้นสัปดาห์ ไพ่ใบที่2 1ถ้วย คือการเริ่มต้นใหม่ทางใจ กลางสัปดาห์จะมีจังหวะที่คุณรู้สึกเบาลง ได้รับกำลังใจ คำพูดดีๆ หรือโอกาสที่ทำให้คุณรู้สึกว่าทำงานไปแล้วมีความหมาย ไพ่ใบนี้บอกว่าคุณเริ่มกลับมาฟังใจตัวเองมากขึ้น และอาจเริ่มต้นสิ่งใหม่ในแบบที่อ่อนโยนกว่าเดิม ด้านการเงิน 1ถ้วยหมายถึงรายได้หรือโอกาสเล็กๆที่เข้ามาพร้อมความรู้สึกดี แม้ยังไม่มาก แต่ช่วยเติมพลังใจได้ดี และไพ่ใบสุดท้าย ราชินีถ้วย คือพลังของความเข้าใจ การดูแลและความสมดุลทางอารมณ์ ปลายสัปดาห์คุณจะเริ่มจัดการงานด้วยความนิ่งขึ้น ไม่เร่ง ไม่กดดัน และเข้าใจตัวเองมากขึ้น ไพ่ใบนี้ยังหมายถึงการได้รับการสนับสนุนจากผู้หญิง คนใกล้ตัว หรือคนที่เข้าใจคุณจริงๆ ด้านการเงิน ราชินีถ้วยบอกถึงการใช้เงินอย่างมีสติ ใช้กับสิ่งที่จำเป็นและทำให้ใจสบาย มากกว่าการฝืนตัวเอง หรือเอาเงินไปแลกกับความเครียด โดยรวมแล้วสัปดาห์นี้ของราศีกุมภ์ คือพลังแบบเหนื่อยมาเยอะ แต่กำลังได้พักใจ และกลับมาทำด้วยความรู้สึกที่ดีขึ้น10ไม้เท้าทำให้คุณรู้ว่าถึงเวลาวางบางภาระ1ถ้วยเปิดโอกาสใหม่ที่อ่อนโยน และราชินีถ้วยช่วยให้คุณดูแลตัวเองได้ดีขึ้น เป็นสัปดาห์ที่เหมาะกับการลดความคาดหวังจากคนอื่น หันมาฟังใจตัวเอง และเลือกทำงานในแบบที่ไม่ทำร้ายความรู้สึกของคุณอีกต่อไป ก่อนจบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ หรือบอกผมหน่อยว่าคุณอยากทราบคำทำนายเรื่องอะไรเพิ่มเติม หรืออยากให้ปรับปรุงตรงไหนบ้างนะครับ ติดตามช่องพยากรณ์แห่งแสงดาว และนายจันเจ้าไว้เป็นกำลังใจให้กัน และมารับพลังงานดีๆไปด้วยกันในคลิปหน้า นายจันเจ้า สวัสดีครับ